ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ สิบ อันดับพระลึกลับ พระแปลก พระเซียนชอบกินตับ และพระหายาก พระลึกลับที่จะคุยกันในวันนี้ไม่ได้หมายถึงพระสงฆ์องค์เจ้ารูปใดๆ ที่ทรงฤทธิ์ทรงเดชไปมายากแก่การพบเจอ หรือเป็นเพียงการเล่าขาน แต่หมายถึงพระเครื่องเครื่องรางทางขลังที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก จริงๆแล้วพระลึกลับนี้ก็คือพระที่รู้จักกันหรือเล่นหากันในบางกลุ่มบางพื้นที่ แต่ไปอยู่ในที่ที่คนอื่นทั่วไปไม่รู้จัก บางทีก็อนุโลมจากรูปลักษณะศิลปะว่าเป็นของอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ ทำให้คนเล่นหาพระยุคใหม่ ตกควายตามภาษานักนิยมสะสมพระพูดกันหรือโดนกินตับ ปล่อยเช่าในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง เนื่องจากพระเครื่องเหล่านี้ไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว แต่เมื่อโลกแห่งการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะทางใดมีมากขึ้น โดยเฉพาะโลกออนไลน์ พระเครื่องต่างๆก็ยกระดับสู่ความเป็นภูมิภาคนิยมหรือท้องถิ่นนิยม และมีการขยายวงกว้างออกไป ก็เกิดการเล่นหา มีราคาขึ้นมา เมื่อมีคนไปพบเจอก็ตื่นเต้นดีใจว่าได้พระลึกลับ พระที่คนอื่นไม่รู้จัก เพราะคงขายได้กำไรอย่างท่วมท้น และนี่ก็คือ สิบ อันดับพระลึกลับ พระแปลก พระเซียนชอบกินตับ และพระหายาก ในชุดที่เจ็ด อันดับที่หนึ่ง เหรียญพระพุทธบาทพระพุทธโฆษาจารย์เจริญวัดเขาบางทรายจังหวัดชลบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญอดีตเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทาวาสกรุงเทพมหานคร ซึ่งท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านเจ้าพระคุณ พระยานรรัตนราชมานิตหรือท่านเจ้าคุณนอ หรือที่ชาวชลบุรีเรียกท่านว่าสมเด็จชลบุรี ท่านเป็นชาวชลบุรีเกิดที่ตำบลตลาดกลาง อำเภอบางปลาสร้อยจังหวัดชลบุรี ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านอนุญาตให้จัดสร้างเหรียญพระพุทธบาทขึ้น เพื่อแจกจ่ายสมนาคุณให้แก่ผู้ที่ร่วมการกุศลงานนมัสการรอยพระพุทธบาท ครั้งวันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จึงได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพระพุทธบาทวัดเขาบางทรายที่อุโบสถวัดเทพศิรินทาวาส เมื่อถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ในปี สองพันสี่ ร้อยหกสิบเอ็ด ตรงกับกลางเดือนสาม ซึ่งเป็นประเพณีเดิมของการจัดงานนมัสการพระพุทธบาทวัดเขาบางทราย จึงได้นำเหรียญพระพุทธบาทแจกจ่ายแก่ผู้ที่มาร่วมงานนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาบางทราย โดยสร้างเป็นเหรียญกลมมีอยู่สองขนาดคือขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ขนาดใหญ่มีสร้างด้วยกันก็คือเนื้อเงินเนื้อทองแดงและเนื้อสำริด ส่วนขนาดเล็กมีสร้างเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงและเนื้อสำริด และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระบอกว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักแสนขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมจังหวัดสมุทรสาคร พิมพ์น้ำเต้า เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงพ่อเฮงอินทโชโตอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านขอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร พระเกจิชื่อดังที่ชาวบ้านย่านตำบลโคกขามและชาวมหาชัยต่างให้ความเลื่อมใสศรัทธาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ที่ประกอบกิจการประมงออกทะเลล่องเรือหาปลา ท่านเป็นพระเถระที่ดำรงตนอย่างสมถะและมีความถ่อมตนน่าเคารพนับถือ สร้างวัตถุมงคลทั้งสิ้นสองวาระแต่ไม่ปรากฏว่า มีแบบใดที่เป็นเหรียญรูปเหมือนของตัวท่านเองทุกแบบที่อนุญาตให้จัดสร้างได้นั้นเป็นรูปพระพุทธทั้งสิ้น ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด การจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกขึ้นมีด้วยกันสามแบบมีทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อเมฆพัด แต่ละแบบสร้างขึ้นมีจำนวนแบบละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เหรียญน้ำเต้าของหลวงพ่อเฮงเป็นเนื้อทองแดงลักษณะเป็นรูปน้ำเต้ามีหูในตัวด้านหน้าภายในเหรียญเป็นรูปพระพุทธนั่งขัดสมาธิเพชรลอยองค์ไม่มีฐานรองรับแบบสี่เหลี่ยม ใต้รูปพระพุทธมีอักขระขอมส่วนด้านหลังผูกด้วยยันพระเจ้าห้าพระองค์มีอุณาโลมบนยอดทั้งสามด้านล่าง มียันหัวใจเป็นยันตารางสี่เหลี่ยม และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่น ที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักแสนขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สาม เหรียญหลวงพ่อสำริด อุปชากงวัดเขาสมอคอนจังหวัดลพบุรีเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระอุปัชฌาย์กงหรือหลวงปู่ขง พระเถระที่มีอายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่สามที่บ้าน ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี สมัยเป็นฆราวาสท่านได้ศึกษาหนังสือไทยและขอมที่วัดเขาสมอคอน จนแตกฉานทุกแขนง และเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีจึงได้อุปสมบทที่วัดเขาสมอคอน โดยมีเจ้าอธิการจีนเป็นพระอุปัชฌาย์ และได้อยู่จำพรรษาที่วัดเขาสมอคอนหนึ่งพรรษา ก่อนย้ายไปเพื่อศึกษาพระธรรมและพระเวทอยู่หลายปี จนกระทั่งสำเร็จวิชาตามที่ปรารถนา จึงได้กลับมายังวัดเขาสมอคอนได้เป็นเจ้าอาวาสและปกครองจนสิ้นอายุขัย โดยท่านมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า รวมอายุยืนยาวได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี เหรียญพิมพ์หยดน้ำของหลวงพ่อสำริดวัดเขาสมอคอนจังหวัดลพบุรีนั้นสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นรุ่นแรก เนื้อทองแดง หลวงพ่อสำริดเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอันเป็นที่เคารพศรัทธาของพี่น้องชาวลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง สำหรับเหรียญรุ่นนี้ได้รับการปลุกเสกจาก ท่านพระครูประเวศทิพากรหรือหลวงพ่อกงวัดเขาสมอคอนเป็นเหรียญน่าสะสม จากความหายากมากในปัจจุบัน และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สี่ หลวงพ่อในกุฏิเนื้อผงรุ่นแรกวัดกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระผงรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า วัดกุยบุรีเป็นศาสนสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน โดยชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียงต่างให้ความเลื่อมใสศรัทธา โดยเฉพาะอดีตเจ้าอาวาสวัดกุยบุรี หลวงพ่อมาก หรือบุญมาก หรือชาวบ้านมักเรียกท่านว่าหลวงพ่อในกุฏิ เนื่องจากเมื่อท่านว่างเว้นจากภารกิจต่างๆของทางวัดแล้ว ท่านจะนั่งบำเพ็ญภาวนาของท่านอยู่เป็นประจำ เล่ากันว่าบางครั้งท่านจะเข้าสมาธิวิปัสสนาอยู่แต่ในกุฏิของท่าน ตลอดเจ็ดวันบ้าง สิบห้าวันบ้าง โดยท่านจะไม่ลุกและออกจากกุฏิของท่านไปไหนเลย ด้วยเหตุอันนี้เองจึงได้มีคำเรียกท่านอีกคำหนึ่งว่าหลวงพ่อในกุฏิ โดยปฏิปทาของหลวงพ่อในกุฏิท่านเป็นผู้มีเมตตาจิตมีความกรุณาช่วยเหลืออนุเคราะห์และสงเคราะห์ให้กับทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นทุกหมู่คณะตั้งแต่เด็กน้อยหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่ท่านสงเคราะห์ด้วยจิตเมตตา ชาวกุยบุรีมีหลวงพ่อในกุฏิเป็นที่พึ่ง เมื่อมีผู้มาขอพรท่านก็จะช่วยปัดเป่าให้ผ่อนคลายทุกข์ เมื่อสมความปรารถนาแล้ว ก็จะนำทองคำเปลวมาปิดที่ตัวท่านจำนวนมาก แม้ในปัจจุบันรูปเหมือนของหลวงพ่อในกุฏิก็ยังมีคนมาปิดทองท่านอยู่ตลอดเวลา และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ห้า เหรียญพระสังฆราชชื่นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ท่านมีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์ชื่น ราชสกุลนพวงศ์เป็นพระสมเด็จสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ที่สิบสามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ท่านสถิตณวัดบวรนิเวศวิหาร ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล ท่านทรงดำรงในตำแหน่งอยู่ถึงสิบสี่ปีและสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง สิริ พระชันษาได้แปดสิบห้าปีสามร้อยห้าสิบสี่วัน นับเป็นพระสังฆราชองค์ที่สิบสามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อท่านสิ้นพระชนม์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง จึงมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม จึงสร้างเหรียญที่ระลึกในงานนี้ขึ้น เหรียญที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพพระสังฆราชกรมหลวงวชิรญาณวงศ์สังฆราชองค์ที่สิบสามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นเหรียญเงินจัดสร้างโดยกองกษาปณ์กระทรวงการคลังในสมัยนั้น เหรียญมีความสวยงามปราณีตจำนวนการสร้างน้อยปัจจุบันไม่ค่อยพบเห็นเหรียญนี้เป็นเหรียญพิธีใหญ่อีกเหรียญหนึ่งที่มีเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมปลุกเสกณวัดบวรนิเวศวิหารในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควาย หรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่หก เหรียญพระพุทธอังคีรสวัดราชบพิตร กรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญพระพุทธอังคีรสวัดราชบพิตรปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หรือเหรียญยอดฉัตร ซึ่งถอดแบบมาจากพระประธานที่ประดิษฐานณอุโบสถวัดราชบพิตรสร้างขึ้นในงานหล่อพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้าแพรวัดสุทัศน์ ซึ่งขณะนั้นดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นประธานในพิธี พิธีพุทธาภิเษกรุ่นนี้นับเป็นหนึ่งในพิธีที่ยิ่งใหญ่มากในขณะนั้นมีพระเกจิอาจารย์ที่เข้าร่วมพิธีในสมัยนั้นได้แก่ สมเด็จพระสังฆราชแพร สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญวัดเทพศิรินทร์ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงพ่อแค้มวัดตากล้องเป็นต้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษะพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่เจ็ด พระหล่อหลวงพ่อศิลาขาว วัดปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม พระหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เหรียญหล่อพิมพ์พระประธานพรหลวงพ่อศิลาขาว วัดปฐมเจดีย์เป็นพระพิมพ์พระประธานในพระอุโบสถโดยพระธรรมวโรดมหรือโชติอดีตเจ้าอาวาสวัดปฐมเจดีย์ได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นหลายพิมพ์ทรงในขณะนั้น เช่นพระหล่อรูปหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์พระปิดตามหาอุดแต่ที่โดดเด่นพิมพ์หนึ่งก็คือพระหล่อพิมพ์ประธานปฐมเทศนาที่จำลองมาจากพระพุทธรูปหินสลักสมัยทวาราวดี ที่ประดิษฐานในพระอุโบสถซึ่งเรียกกันว่าพระศิลาขาวหรือหลวงพ่อประธานพร พิธีพุทธาภิเษกโดยได้นิมนต์พระเกจิที่เก่งและมีชื่อเสียงในสมัยนั้นมาร่วมพิธีคับคั่งเนื่องด้วยท่านเจ้าคุณโชติท่านเป็นพระราชาคณะผู้ปกครองสังฆมณฑล ในจังหวัดนครปฐม ดังนั้นพิธีที่ท่านสร้างพระในแต่ละครั้งจึงได้มีการนิมนต์พระเถระพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญต่างๆของจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมปลุกเสกด้วยอาทิ หลวงพ่อดีวัดเหนือจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อเหรียญวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาครเป็นต้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่แปด เหรียญหล่อพระประจำวันเจ้าคุณศรีสนพิมพ์สมาธิห้าเหลี่ยมวัดสุทัศน์กรุงเทพมหานคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พระหล่อประจำวันของท่านเจ้าคุณศรีสัจยามุนีหรือสน แห่งวัดสุทัศน์เทพวนารามผู้เป็นศิษย์เอกแห่งสมเด็จพระสังฆราชแพรแห่งวัดสุทัศน์ เจ้าคุณศรีเป็นผู้สืบทอดสรรพวิชาในการสร้างพระเนื้อโลหะทั้งพระกิ่งและพระชัยวัฒน์ ตลอดจนสูตรการผสมโลหะให้ครบถ้วนถูกต้องตามตำราซึ่งตอนนี้พระกิ่งและพระชัยวัฒน์ของทั้งอาจารย์และศิษย์เอกท่านนี้ถือว่าได้รับความนิยมสูงสุดทั้งราคาและพิธีกรรมในการสร้าง พระชุดนี้สร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง เก้าสิบสี่ โดยเป็นเหรียญหล่อด้วยกรรมวิธีโบราณเบ้าดินหล่อเป็นช่อชนวนพิมพ์พระจะเป็นพระประจำวันทั้งเจ็ดวัน เจ้าคุณ ศรีสนจะเป็นผู้คำนวณฤกษ์อันเป็นมงคลพร้อมทั้งนิมนต์พระเกจิในยุคนั้นเข้าร่วมพิธีปลุกเสกซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชุด ที่เข้าร่วมในพิธีใหญ่ๆทั้งวัดราชบพิตรวัดบวรและวัดสุทัศน์นั่นเอง เท่าที่มีหลักฐานยืนยันได้ว่า มีสมเด็จพระสังฆราชอยู่วัดสระเกศ สมเด็จพระพุทธาจารย์น่วมวัดอนงคารามหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นต้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่เก้า เหรียญเสมาพระแท่นศิลาอาสน์รุ่นแรกจังหวัดอุตรดิตถ์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระแท่นศิลาอาสน์เป็นพุทธเจดีย์เช่นเดียวกับพระแท่นดงรัง เป็นที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบราณว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ได้เสด็จมาประทับนั่งบนพระแท่นแห่งนี้เพื่อเจริญภาวนาและได้ประทับยับยั้งในเวลาที่ตรัสรู้แล้วเพื่อโปรดสัตว์ซึ่งแสดงว่าพระแท่นศิลาอาสน์นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างต่อเนื่องในพระพุทธศาสนามายาวนาน เหรียญพระแท่นศิลาอาสน์รุ่นแรก ของจังหวัดอุตรดิตถ์ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นี้คนพื้นที่ชาวเมืองอุตรดิตถ์เล่นหามานานแล้วทั้งยังเชื่อกันว่าน่าจะสร้างไว้ตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยมีหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ ผู้สร้างพระรูปหล่อยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยในปัจจุบัน และพระอุปชาฮวบหรือหลวงพ่อฮวบแห่งวัดสามัคคยารามตำบลบ้านด่าน ภายในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ยอดพระเกจิอาคมขลังผู้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญนี้ด้วย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สิบ พระผงว่านหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี พระผงว่านรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม พระผงรูปเหมือนว่านท่านเป็นพระที่ส่วนใหญ่จะจัดทำกันในวัดโดยได้แม่พิมพ์จากพระผงรุ่นแรกหลังใบไม้นำมาแก้ไขให้มีหน้าตาขึ้น อันเนื่องจากดำริของหลวงปู่ชาโดยใช้มวลสารจากภายในวัดนั่นเองเช่นดอกพยอมซึ่งมีอยู่มากในวัดพอถึงฤดูบาลและร่วงเกลื่อนวัด หลวงปู่ก็จะให้เก็บมาเป็นมวลสารหลักและยังมีเนื้ออื่นๆมาผสมอีกหลายเนื้อ จะทำกันครั้งละประมาณสิบองค์ถึงห้าสิบหก สิบองค์บ้าง บทข่าวละน้อยพอได้แจกจ่ายให้ผู้ที่มากราบขอท่าน บางเนื้อส่วนผสมมวลสารไม่แข็งแรงก็จะแตกสลายไปก็มี ถ้าจะเอาเนื้อพระเป็นหลักก็จะดูยากไป ก็ให้ดูที่พิมพ์น่าจะง่ายกว่าเพราะมีแม่พิมพ์พิมพ์เดียว ส่วนพุทธคุณนั้นครอบจักรวาลดอกพยอมเป็นของค้ำคูณร่ำรวยมั่งมีผู้ใดมีไว้จะหนุนดวงหนุนวาสนา มีคหบดีในจังหวัดอุบลหลายคนที่มีประสบการณ์เพราะว่านดอกพยอมจากคนยากจนกลายเป็นคนร่ำรวยมั่งมีด้วยบารมีของหลวงปู่ชาพระสายวิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่มั่น ซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกจนมีชาวฝรั่งนับถือมากมาย เข้ามาบวชปฏิบัติธรรมจนมีวัดป่านานาชาติขึ้นมา และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง ครับและนั่นก็คือสิบอันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับและพระหายากในชุดที่เจ็ด และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ